ลิลเกลิลเกดบกะหนอพกกอดิกอดเดสาธารณคุณนะตรัสสมัมุปัสดติสกุพุโรจาริสิ5เนาะอยู่ดตากสอดไขกวยละเวดาเลไปทางสอดสนีเลไทยรัฐออนไลน์เนาะตะตะไขเนี่ยปักขะบะได้อเมริกาเดกอจอเฟอตาปักกีกุนะเออตะเลตะกะสอดละปุกวยเนี่ยจะเตลีกับตึละกอจอเตะเดตึเวเนาะกอกวยละเวดาเพมหาตันนี่ นาะเกตักสอดูตาเกลามหาเตนิเล no ่มือฮาหลอลีโคซาเดเยเตอเราะคุ้ละใบนามื่อฮาหลอตจะกปไปเลยโย่จะกปานมาตาเตาเป็ตอะไคอนดิชั่นเวดาเวกเตเจาโพจาผัดดุญมืฮาหลอก็ปากาเนี่ยคตทเนเตเวดดีอีนาทักษิณเตเวดาปพาทอทเวดาเนาก็จ้เตอเนี่ปกเก solo ta khota suelo ko ke da vela zero zero ne wa lo kham yo ta ko ta se do no de ba la ba ba sa ta na ke kaba me ki khoya pa le america na ke kaba so ne bua se ko and when it in a book don't know time i couldn't me ne de ke ke thaw ba me the ne ba de a the me ta anyo jib ba do we fi no a ko myo kha i ne ko america le a me ko kho ลูกกวล่ะโดนททรัมเนี่ยท้าเวดาตะขุนทัสวย์ยตะขุนทั้งสเวยบ้างท่าดีเลยยูกกาเด้อเอาเวลูบ้าไปตะปั่นรอเลก็เมกันมาเลยเรชอบท่านไม่ทานสิท่านอ๋ท่าอ่ะก็รื้อๆล่ะบ้างท่าดีเลยใครเนเลือกรู้ก่อนเนี่ยท่าให้เลือกรู้ปั่นน้องเลยบ้าบอกก้าด้ก้าตูจันเนี่ยเต๋อหลอป่วเนี่ยครอบตัเลยท่า aber tot obang otamma sibayelo lo a weather athe a jo a priya klos to obang ngone gojo te ne te khomile te khomene a weather so weather khale go american lo no ba chatana ke no paletter pdo te te plan ne me ke sa di le no ppa pa a muklo we kwa kho le atung na weather de gojo te pdo le ka suwa ba te ka ka ther searchi te plan ne we si we တပ်ကတူရဲ့နော်မဝဲတိုကျနိမဝဲဒါလေတူအပ်ခတယ်ဒတကိရဆန်ဥထောပဲခိုင်နေနော်ဒနိုထရမ်ခနဲ့ ठी ဘေတခွဲ့တားယာအဝဲအီနေဒထောဝဲဒါဆာရှိကူပာဆန့်36%တက္ကရာဘာတော့ပုဝဲစီတပတ်ကရာဂျိုနေနာတကလူမတားကလာလကခုကေနာပပတိနောဖာဘာအောနောပဖာဘာရဲဘက်ကလင်ဒါလော คุณทักษิณชินวัตรหนอเทวดาดิอีทักษิณเทวดาแน่หนอฉมุลาดอตปะเลเปกะเกตุสกุตะดะชามเนกะเลท่อเลทอเวดะหนอใครนะออลอออลอเลมุปลวะกวานะลอตะทรูเวดาดุมมาดอตะกอตาเคเนเกทอเวซาตะคาตะคาเนเกทาเนาะเวซาบล็อกวิทบล็อกบล็อกวิทบล็อกหนอ น่าจปาเอหรือตาเรตาเกลือปกกตสกูดอเมริกันอันเลอทอเลทอเวดออะก็มเวด้าเจ้าตักเวสุดเดียวอ่ดิฟันปกนาคีเตอเมตเตอคีเมคีนอคีอัเลยสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกดูนี่นาะคีเมลุตดน कागी आ दुलु ने अब कबा ओ वडाला अतकु अपु दिलो ला सना सप्रते चानी देबदा नो भाषा तना के अ वडा पुगा ल कछु वडा खसा त गन खाने कतो सुकुटा द कछु वडा ल को चोटे अपनो खसा ल गले उतको वे अमेरिका मु ग्लो वे क्व न मेम मा जरे को चोटे ना न बम दारिले को चोटे खने अ खो वडा अता ओता ओ प्रगते मा ताक्लिता स บูเคเกบูเมกดอาวกก็มุสิ่ผ่านเดสุดาตสักลูกลุกสุก็เมริกัน่อนะตนะเกอเอาวได้ปุวอเมริกาตันจีจแล้วคนทีเทรัมคนนี้เนี่ยได้คุยต่ายๆเขาก็ไ่ได้เสชคุมนักกยาอาไว้เนี่ยคุยเสร็จแล้วแล้วเขาม่รปอนเนนบให้เสชิคุบบนซะตันนั่นเลย อพัทิทักษิกว่าเขาไวด้เนอ่ตาบ้าดูไวก็เจ้เต้ดูตลออาใคเนี่ยเวียนนาไม่เกดอกแคบูดีไม่เกี่อีก็อึกกะยังพัทธิทักษิเตวด้ดีอีหนอเพปปาพระนพพี่ขวศออไลพรินเนี่ย เอาไว้เน uh, oh ok ok ี่ยชั่วโมงทงเตะลากงลประมาณชั่วโมงดับเวกันอยู่กสิญญาเลยเอาไว้ไม่ปวดตกรเลยอเอาไว้ควบากมระดับกูเม้นไคเลยก็จั่วโมครเดมุกเวคว้าไม่ปวดละอุลกาลกาล็อกี้ดไม่ปวดละดูสูดดูกมันตกราหัเวดาเนาะใส่คุยผ่าเวดาก็คู่เพทองแทนเนาะหรอบัาราโดนัทรามอัตท่เวดาเสดจิคุมลักยาอพยพเสร็จแล้วตะคุณตาสื่เนาะ อาเวกรเวตาคนเราแคผ่านดูแลก็จ็อตด้าวิารย์ก็ห้อนอ่ะเวดาดิเนเอาเวเม่เวตาคนเรแคดอกรู้ลวก็บลูเก็ตหงอเทวดานอภาาต้นเกิดอ่ะเทวดาตะกรเลอะกอตเลอะเลอก็จ็ตได้ปดูอ่ามภาษาพหบานี่ล้ะอ๋แต่ยีตมมบบนเนาะเอาเวตาเรตกเลกับบาภาษยบ้าตาดูเลยตสิกว่าทวว အဝယ်လေလက no? ်တက်ခူ p p no? p p so းကျေန no? ေ in, ာ်တန်းပေါ်တဲ့သူတို့မမနီယာနဲ့တထီလာအမေရိကခေါ်သခီနော်ကျေရပပွေနနီနော်ပူပနာဒီတော်လဲကခဲဘူးနစားတဲ့ပူကညောကချက်လအန်စားကစီလေအမေရိကအမေညာစစ်ကိုအဝယ်နဲ့ခြေလူကစဲနော် Permet parre de une um permet me มาบราสเครบานิเทบรากะนาทนอมัยอลอเกดิซวะฮิตทุกตกลอปุออออออเวนะกะกัตุเวดานี่หลอดอปะกะสู้ชอบบัวทะเกอคาสุนยาเนเมตันลากอโฮตาเนขะไข่เนฮิตาโดเนาะเมบาทอราสิเมนลาฟอลาระบะบาทอทอดิซอเลกะกลอเวดะคาสุนยากอนี่หลอเนาะอัลเวเนปาติทักสินชินวัทเตเวดะดอปรามาทักซอเนฟรีกว่ากอดอ โดปุราปอลัสะอาพอลจูเดนพรรคเพื่อไทยเนพรรคอตหรือพรรคยอาพรรคขอปอลสะเ็กเกียร์ทอไปได้เประระิด <ses> <en> โดและเปิดไตเนี่ยเมตากอตาแข่อุบสิกวาเอาเวลยเนี่ยคงทักสินแต่เวด้เลยม่เวหรอหลอตีหลอตากอตา์คปะเพดีอตากตยรทอดดีอาปกบากะโตสกุตาดีอาปกบาที่รดีอาปกบ้ดตูลโลเอาเวลาตาเคยรทอดดปกบ้ด มื่อตุลริเกปตาเรตากเลสิกกี่นะเนาะอาวได้เมเวดาทักษิณชินวัตรอัตาป่าพารทปุรและเปิดทางเล็ก็เจ้าตุปุระเมื่อ prime m i n i e r ลอร์ดลิตกเนาะด้เกดีเวดัวาุสโซดุกมเลยไม่ชาติใหญ่เนี่ยนะเนาะดปามาทักซอเนี่ยสีกว่าถากดาด้อนะนะไม่เป็นที่นอพาสกกว่าบัคขาเลบัมตาดิเล ကချွတ်တဲအဝဲဘာဘာဘခေဘတကူတပ်ဖက်မမခွန်ညာအမေရိကဘာခွန်နိဘမပူအဖဒပာလီအဝဲစစ်ချေဝေဒါတာခေဝေဥဝေဒလာစကွတ်ပူလို့တေဝေဒါအကွန်ယုနဝဲစိညာဝေဒါလီမေဝေဒါတတ်တော်တကယ်တခါတေဝေဒါနော်အခိုးသနေတလကဘရစ်ဖက်နေနိအမေရိကအက်ဒိုဝေဒါလေကချွတ်တဲကဲလေ กอหลจอดดุดอกกึกกัญญาตาดอดอกกะโตสกตาดออเวเนตาลารีดูแท็กซี่เส้นญาเวนอเออดอกปูเวสิเนาะกะบ้าเส้นญาบะเตะตาเนปอเดตรูเตมอนิงาอเมริกาสักเมื้อแลเนาะอเมริกาดอดดุละคินเปรลีดอบะกะแตมาจันนี่เนาะตะกะตะโดนโอเวตบึทญานเนาะเดเมเมนเมเมดาลเลปเต kemudian tak kita klub tema no pertho a percent dot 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 our ape we are america tan jaram ko tane american ko ne tu su we da le ka kutas we bak ah ko ne we ka ban le te ke ta kota no taksi te wedda di e kono e pour ta hotel a kelo no me le ta su ta sweta po tan lo fit pha เลือตสุรบัวทอปเม่ดเลเสพอกหาเมอโนอหลอชอตาลฮาเลก็ไว้ได้เนาะเดวิสันติดข้าในให้นึ่ก่อเล่เปดแต่ยานอะไรเล่ก็เจ้เต็มปูนเนาะแต่เม่เลอาจจะให้ต่เปิไว้ด้เดสากิซูซูกิฮอนด้าสิทข้าบ้าแต่ไว้ได้เนาะเอาเวสให้ไว้ได้ละอบรนด์ด้เว่นอปัวละอัจเวยูโรป အတောက်ပတာလီရအမေရိကအတောက်ပတာလီနဲ့အော်ဝေတာနဲ့မေတလာရေဒိုအပွေဒိုဘာသာတန်ကေအပတော်တော့ဦးစိကောပဲပွားပြွားကြီးခုန်လို့တတ်ကပူပါဒါဗမ့်တာတည်းလေအော်ဝေတာရလိုမူလို့တရနဦးစိကောပဲနော်ဖေတာဂျာလာလာကေကွန်ထရိုးဝေတာကော့ချတဲ့အတပ်ပတာပြန်နဲ့အတရရတဲ့တူနိဖလာအတလေခေါ်တာနဲ့ထရမ်ခေါ်တဲ့ဘာရှိကိရဝဲနတ်ချေဘူးကြီးတတ်တော့ကြက်ကဘာဥတော်ပဲ เทวดาจะอีเนาะเทก็โดว่สูงมยาความาถ้ก็สอสิกว่าไม่มดีเนี่ยแล้วตานเนี่ยคูเนี่ยสักสิบกุมนรกยาสามสิบหกเปเซ็นเนี่ยนั่นกเรกลยคุกเลหาทอดิีเลยไม่มาจะเนี่ยก็เจ้าเตเดินน้าเวนี่โดพาร์ีทักษินชินวัดเนี่ยเสศชกกระดาษกเทวดาแต่เมืเราปกบัตุสูรดก็เล่าฉ nah ิบะเลก็ิบา ตาเลก็ถือลอดาเวลาตาโคตนาสวยเลยกูคิดว่าวัลลโววัลโวศิโรเนาะเน่กับบ้านไม่วคิดควายป่าเลยโดสานาจะมาเจอเลยเปิดดูก็จะได้ปิดดูข้อสั่เลยกันเลยอุตส่าห์บอกร่มทําตบลอยอีกหนึ่งตามมาสิ่าดเดาตามไปโยกควาโซเน่กับเกทอปาทอไว้ดีสุดเลยไปตาตัวเกลสุกเนาะเอาไว้ในตะปูเด้อพาดทีทักซีบะ लोलो का लेना आयुर्वेदा का बच्चे क्लोलाना का बात तेलोनादा ले वीडियो खवी मा कछो लगे आपुवा बामु बदा कछो ते खसा लेकले उस्को के नो थक्सिन चीनवत मे तो कतो सोको वादा द थान रिबा ने ताले थी लोदा ले को अमेरिका के तोदा तसे बा केरो ना के ले ततुले सते ले अवेसे पाले बाने लो नो ပကတိမဒီအဝဲမဲ့တာအဖို့တမီတော့လေကတော့တဲဘတ်ကောရတဲ့ကလီမှုတွားနော်ဘမ်တဒလေကောပညေကောအမေကာစချက်နွေတာတာဂေတ့ဘွမီဒတရူနာကေစကိနဲမမာဆာဒီဆောလေပကတိရတအဝဲတူလေအမေကာအတဆောတာမဖော်လာပါ meme ကောချတဲနဲတာဘထွယ်ဘတ်ကအိုးတော့ကဘတူ ตุสเวสตบลูมีอดีอาคุซาอเมริกาสิญญาเวด้าโต่อรอบด้าตะกูตัสเวตะเไปทีโนพาโนคอพลอยเอโดเวดาก็เจ้าเต้ก็เฮต่อลก็ดุกละคอทียอมจำโนเจ้าเต้กไวยอมจำโนอาคมยกเกิดเฮตูสู้ตกคที่เอสระพย์มาตบบ่าวจอด้นืมาตั้งเนี่ยนั่นตล้เลือดบกกลอ

ปบักขอกันนะเหรอทักษีกะตุกดาเดทรามิวดอกกระชัวขออักษะปุโรคะักกะเลกะตุรดอเมริกาอามุกลกว่าอักษะกระดดตเลนออนนเอาไวเมตาก็สทาเลออาเกิวตาชมพููกนตาสุปวะยีร้านบ้าขาเลทีก็่กนี่ยเตมมือมยึดรูาตาพทอดบ้าาเลทีก็่กนี่นาองเมื่อเมือปัสสานสาวบอดอ่ะ อาวาสนามตัวบ่เนาะเราก็ว่าอยู่วิดีโอคลิปบ้านชาตินาเลยเปว่าเลยอสานีอาศิภาพแต่ผ้าคอเลยยากชุบพอคุณเนี่ยเอาเวด้ที่ตักรดดูหรือตักซ้อที่รู้ก็เสบ้ามได้ดเลยเอาเวบ้าที่เวลาเนี่ยเต่ามูเต่ามูลลุลุ่เวมตาเลยผสมหมดเสบาเด้อไปหาเชือดเสบาเมื่อเกล้าสารฤทธิที่ก็อาประต่อนาเกศเนี่ยลอบบ้าที่เวลาตื่นเลยนาเลยเปล่าเลยพวกเกทีพวกพูนี่เนอะเนาะ 我抽血了他老头子，我抽血，他不会过来，头来头要过来他打悠八把啊。